เริ่มเลยนะคะ อันนี้ ตั้งใจดูข้อนี้ก่อนนะเด็กแล้วเด็กลองดูว่าตัวเองติดตรงไหนพยายามตั้งใจดูนะคะข้อสอบครูก็ออกประมาณนี้แหละนะ สิ่งหนึ่งที่เด็กต้องสังเกตด้วยตัวเองนะคะมองไปตรงนู้นได้เลย เวลาที่เราจะดูเนี่ย ถ้าวงกลมหนึ่งอันวงกลมหนึ่งอันเรารู้ว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยของวงกลมเนี่ยอันเนี้ยถ้าหนึ่งรอบคือกี่องศาลูกสามร้อยหกสิบองศา แต่ถ้าเกิดสองรอบคือเป็นเท่าไหร่ลูกเจ็ดร้อยยี่สิบซึ่งเราบอกว่าไอ้สี่ร้อยกว่าๆเนี่ย มันต้องประมาณหนึ่งรอบกว่าๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีวิธีการคิดสองทางใครถนัดแบบไหนเชิญใครถนัดบวกก็บวกใครถนัดลบก็ลบถ้าคนถนัดบวกเด็กดูนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนถ้าสามร้อยหกสิบครูอยากรู้จุดนี้สมมุติถ้าเรารู้ตรงเนี้ยสามร้อยหกสิบแล้วครูอยากรู้จุดเนี้ยที่กากบาทอยู่ตรงเนี้ย มันก็คือสามร้อยหกสิบบวกกับอีกเท่าไหร่ลูกเก้าสิบได้เป็นเท่าไหร่คะ อืมสี่ร้อยห้าสิบซึ่งมันก็เริ่มจะใกล้เคียงจริงไหมเราบอกว่าอ๋องั้นตรงเนี้ยจะเป็นสี่ร้อยห้าสิบแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราจะไปต่อสี่ร้อยห้าสิบของเรามันยังไม่ถึงเก้าสิบห้าเลยลูกวิธีการสังเกตง่ายๆเราเคยคุยกันแล้วว่าเซต้าของเราเนี่ยจะต้องไม่เกินเก้าสิบองศา เพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าเอ๊ะสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยบวกกับอะไรต่อถึงจะได้เก้าสิบห้าเออสี่ร้อยเก้าสิบห้าก็บวกกับอีกเท่าไหร่ลูกสี่สิบห้าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบวกอีกสี่สิบห้าได้เป็นสี่ร้อยเก้าสิบห้าเรียบร้อยละ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราบอกว่าเฮ้ยบวกไปสี่สิบห้าก็คือมานี่ประมาณนี้เนาะ ก็คือจะอยู่ในควอดแรนต์ที่สองเห็นไหมคะ ก่อนอื่นเด็กต้องทดมุมให้ได้ก่อนว่าแบบแรกเด็กจะเขียนยังไงอ่ะเด็กเขียนอย่างนี้นะคอร์ดของนะคะวงเล็บกรุณาใส่วงเล็บทุกครั้งถ้าไม่ใส่เด็กจะผิดโอเคนะคะตามนี้นะ อ่ะ ดังนั้นเกิดจากสี่ร้อยห้าสิบแล้วบวกเพิ่มไปอีกสี่สิบห้าองศา ครูให้เด็กสังเกตในทุกๆครั้งว่าถ้าเวลาเด็กจะยุบมุมเด็กจะต้องรู้ว่าอันเนี้ยเป็นมุมในแกนใดแกนหนึ่งตัวที่ครูกำลังวงอยู่เนี่ยมันต้องเป็นมุมในสี่จุดหลักของเราจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ซึ่งเราพิสูจน์แล้วว่า สี่ร้อยห้าสิบ มาจาก สามร้อยหกสิบ บวกกับอีก เก้าสิบ ก็คือตรงกับจุดนี้พอดีเห็นไหมคะ ดังนั้นเราเลยบอกว่าอ๋ออันเนี้ยอยู่สี่จุดหลักแล้วอีนี่อยู่บนแกนอะไรเนี่ยแกนตั้งหรือแกนนอนเนี่ย เอออีนี่แกนตั้งเรียบร้อยแล้วและบวกกับเซตาซึ่งเซตาของเราคือ สี่สิบห้า องศาก็คือไม่เกิน เก้าสิบ องศาตรงตามที่ต้องการเห็นไหมคะ ดังนั้นถ้าตรงแบบว่าตรงแล้วแปลว่าเราต้องพร้อมที่จะยุบมุมแต่ครูเชื่อว่าจะมีบางคนก่อนที่จะไปยุบนะมีบางคนมองอีกแบบครูหนูไม่มองเป็นสามร้อยหกสิบบวก หนูมองเป็นแบบนี้ได้ไหมดูนะอีนี่ก็เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบบวกสมมติจะคิดจากเจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะ ค่อยๆทดทีละอันก็ได้เจ็ดร้อยยี่สิบลบกับอีกเก้าสิบเป็นเท่าไหร่น่ะ ยืมอ่ะสิบสองหนึ่งหกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นสามแล้วก็เป็นเท่าไหร่ลูกหก อะไรนะลูก อะไรนะ ฮะ มันไกลไปใช่ไหม ถนัดแบบนี้ โอเคอ่ะงั้นไม่ไปไกลก็ได้แต่อย่างที่บอกนับนับย้อนก็ได้นะไม่ซีเรียสนะเออลบกันเอาเองก็ลบร้อยร้อยแปดสิบลบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้มาหรือจะเป็นหรือจะเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบลบกับร้อยแปดสิบไปเราก็จะได้จุดนี้แล้วเราก็นับย้อนกลับไปเห็นไหมคะแล้วแต่ใครจะทำแกนตั้งแกนนอนได้หมดอะแล้วแต่จะมุมมองของตัวเองนะคะอ่ะ ทีนี้ทีนี้เด็กดูตรงนี้นะคะถ้าเป็นอย่างนี้เราพร้อมที่จะยุบมุมสิ่งแรกที่เด็กต้องเขียนให้ครูคือหนึ่งอันนี้คือแกนอะไรนะตะเกียเนี่ยเนี่ยแกนตั้งแกนตั้งได้เป็นอะไรนะอืม co-function อ่าเดี๋ยวเราก็จะต้องมาดูกันว่า co-function ของไอตัว cot คืออะไรนะคะกับอีกอันหนึ่งอันที่สองที่เด็กต้องรู้ก็คืออะไรคะ อยู่ในดีมาก quadrant quadrant ที่สอง x เป็น ลบ y ก็ติดลบดังนั้นถ้า x ลบ y ลบครูถามว่าเอ้าแล้ว cot เป็นอะไรอ่ะ โอ้ sorry ไม่ใช่ quadrant สามเนาะขอโทษขอโทษขอโทษ quadrant สอง x ลบ y ลบนะโอ้ย x ลบ y บวกขอโทษได้เราก็จะได้บอกว่าพอ x ลบ y บวกเนี่ยเราบอกว่า cot คืออะไร cot คือส่วนกลับของ tan tan คือ sin ส่วน cos cot ก็เป็นอะไรคะ cos ส่วนด้วย sin ดังนั้นถ้าเครื่องหมายต่างกัน ถ้าเครื่องหมายต่างกันลบหารบวกเป็นอะไรอ่ะ เออดังนั้น cot ตัวนี้ cot เซตาก็จะติดลบเราก็เขียนมาอ่าเด็กมองนะคะเราใส่มาจาก cot co-function ของ cot คืออะไรอ่ะ เออคือ tan ต้องจำได้นะใครที่บอกว่าเอ้ยครูหนูยังจำไม่ได้เลยแปลว่าหนูติดตรงนี้หนูก็กลับไปท่องมานะคะอันนี้ก็กลายเป็น tan ของสี่สิบห้าองศา และเครื่องหมายเป็นอะไรลูกเป็นลบเด็กก็ใส่เครื่องหมายมาเสร็จแล้วเด็กมาคิด tan สี่สิบห้าคืออะไร เครื่องหมายลบอย่าหายนะ มันก็คือลบของไซน์สี่สิบห้าองศาส่วนด้วยตัวนี้นะลูก cos สี่สิบห้าองศา ไซน์สี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ นี่ อ่า root สองส่วนสอง cos ก็เป็นอะไรเหมือนกัน root สองส่วนสองเท่ากันหารกันมีค่าเป็นหนึ่งดังนั้นตรงนี้เด็กก็ตอบได้เลยว่าอันเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกลบหนึ่งมันมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะมีถูกไหมเนี่ยถูกไหมเดี๋ยวส่งให้ลูกไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวแชร์ให้เดี๋ยวแชร์ให้ แล้วแล้วเราจะได้เช็คตัวเองด้วยว่าเราผิดตรงไหนผิดตรงฟังก์ชันส่วนกลับไหมหรือผิดตรงโคฟังก์ชันผิดตรงไหน อ่ะ มาดูต่อในข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเซกของอะไรนะลืม อ่าสิบสามพายส่วนสี่เนาะ โอเค อ่ะ เริ่มต้นเริ่มต้นเริ่มต้นมาดูอันนี้ต่อนะคะคราวหน้าเราจะได้ทำได้นะ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวคุณครูส่งให้ในสิ่งที่อธิบายนะจ๊ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอดูข้อที่สองก่อนนะเราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ข้อไหนกันแน่นะคะ อีเซกสิบสามพายส่วนสี่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรเดียนทุกทุกคนน่าจะได้จะคล่องกว่าเนอะนะคะเพราะฉะนั้นอ้าวก็เขียนมาเซกของวงเล็บสิบสามพายส่วนสี่อะไรใกล้เคียงกับสิบสามที่สุดอ่าสิบสองพายส่วนสี่ขาดเหลือเกิน ขาดก็ต้องบวกเข้าไปกลายเป็นพายส่วนสี่ ตัวหลังเนี่ยบอกเลยนะตอนนี้ที่คุณครูให้ทำเรื่องยุบมุมนี้ตัวหลังหนูจะไม่มีทางเป็นมุมที่หนูไม่รู้จัก หนูจะเป็นมุมที่หนูรู้จักถ้าเป็นองศาก็จะเป็นสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ถ้าเป็นเอ่อพายก็จะเป็นเป็นเรเดียนก็จะเป็นพายส่วนสามพายส่วนสี่และพายส่วนหกเท่านั้นจะไม่เจอเลขอื่น เพราะว่าเราจะใช้วิธีนี้สำหรับมุมที่เราไม่รู้จักไม่ได้ดังนั้นตัวเลขที่ครูให้มาจะต้องได้ตัวข้างหลังบวกเซตาที่เป็นสามสิบ สี่สิบห้า หกสิบเป็นตัวที่เรารู้เท่านั้นย้ำนะ ดังนั้นเด็กไม่ต้องกลัวถ้าเกิดคิดแล้วมันไม่ได้แปลว่าครูโจทย์ผิดแหละหนึ่งสามารถบอกได้บางทีก็ตั้งผิดอยู่เหมือนกันนะอ่ะ ทีนี้เด็กเริ่มตรงนี้นะคะพอเป็นแบบนี้เราบอกว่าก่อนที่เราจะยุบมุมอ่ะอยู่ๆให้เราไปนับสิบสองพายส่วนสี่ชีวิตมันก็ยากเนาะเพราะฉะนั้นตัดก่อนสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสองนะคะดังนั้นตัวนี้ก็คือได้เศษของเท่าไหร่ลูกสามพายบวกกับเท่าไหร่เนี่ยพายส่วนสี่นะคะตรงนี้นะ คำถามต่อมา อีนี่สามพายบนแกนตั้งหรือแกนนอน เออสามพายคือแกนนอนนะคะนะถ้าใครยังจำไม่ได้สามพายอยู่ไหนลูกนี่สามพายอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา สามพายอยู่ซ้ายเป็นพายคี่นะที่พายอยู่ซ้ายอันนี้คือสามพายนะคะถ้าสามพายอยู่ตรงนี้ครูถามว่าสามพายบวกกับพายส่วนสี่ ขึ้นบนหรือลงล่าง อืมบวกสามพายส่วนสี่ลงล่างนี้ลงมาพายส่วนสี่ดังนั้นอันนี้อยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ลูก quadrant ที่สามนะคะ ก็คือลบกับลบเนาะ เราบอกว่าอันเนี้ยรู้แล้วว่าในแกนนอนอันเนี้ยก็ไม่เกินเก้าสิบองศาตรงกับสิ่งที่เราต้องการแล้วแปลว่าพร้อมที่จะยุบมุมก่อนที่จะยุบมุมได้เขียน step ให้สองขั้นก่อนครูบอกแล้วนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กคล่องครูจะให้เด็กยุติขั้นตอนต่างๆเหล่านี้แต่ตอนนี้หนูไม่คล่องสาเหตุที่ไม่อยากให้ยุติเร็วไม่อยากให้แบบลดขั้นตอนเร็วๆเพราะสุดท้ายมันจะเกิดความผิดพลาดถ้าเรายังไม่ได้คล่องมากพอเข้าใจคุณครูนะนะคะอ่ะดังนั้นอ้าวอันดับแรกเขียนก่อนอันที่หนึ่งแกนอะไรนะ แกนอะไรนะสามไมอ่ะอ่ะแกนนอนแกนนอนได้อะไรอ่ะ เออได้ f เดิมฟังก์ชันเดิมนะคะส่วนอันที่สองเราก็บอกว่าอยู่ใน quadrant ที่ สาม x ติดลบ y ติดลบทีนี้เอ้ามีปัญหาแล้วว่าอ้าวแล้ว sec เซตาจะเป็นเครื่องหมายอะไร sec เป็นส่วนกลับของอะไร sin cos tan cosec sec cot เพราะฉะนั้น sec เป็นส่วนกลับของ cos ถ้า cos ติดลบ sec ก็ต้องเป็นยังไงด้วยลูกติดลบด้วยดังนั้น sec ก็ติดลบก็ใส่ไปเห็นไหมคะถ้าใครรู้ตัวว่าเฮ้ยยังจำไม่ได้เนี่ยว่าอะไรเป็นส่วนกลับของกันเด็กอย่าเมานะ co-function ต่างหากนะส่วนกลับอีกต่างหากนะมันไม่เหมือนกันนะคะอย่าเมาบางคนเอาไปรวมกันแล้วหนึ่งนะคะอ้าวดู จาก sec ตรงนี้นะคะแกนนอนได้ f เดิม sec ก็เป็น sec เหมือนเดิมเป็น sec นะคะของตรงนี้ก็คือ sec ของพายส่วนสี่ และก็ต้องติดอะไรลงไปด้วยลูกติดลบลงไปอ่ะใส่ลบตรงนี้สิลูกขอโทษนะถ้าเราจะยุบเราต้องติดลบตรงนี้คุณใส่ไปที่อ่ะตรงนี้นะคะแล้วก็ได้ตรงนี้ออกมา sec พายส่วนสี่เอ้าจะหายังไงอีกอ่ะ sec เป็นส่วนกลับของ cos เนาะเราก็ต้องไปดู cos พายส่วนสี่ cos พายส่วนสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก root สองส่วนสองนะคะดังนั้นเราก็เลยบอกว่าคำตอบเนี่ยมันคือ ตรงนี้นะลบของ square root สองส่วนสองนะคะตามนี้แต่ถามว่าใช่อันนี้ไหมเนี่ย sec เป็นส่วนกลับของ cos แปลว่าอย่าเมานะคะเด็กกลับส่วนกลับเนาะมันเป็นสองส่วนด้วยอะไรลูกสองส่วนด้วย square root สองนะคะซึ่งซึ่งซึ่ง ซึ่งเราตกลงกันแล้วเราตกลงกันแล้วนะว่าว่าเราจะไม่ให้ตัวส่วนติดรากถูกไหมลูก ถ้าส่วนไม่ติดรากเด็กจ๋าแต่ถ้าเกิดเด็กทำให้ครูได้แค่นี้ คุณครูโอเคนะ เวลาเราสอบ quiz ด้วยกันส่วนจะติดรากติดอะไรช่างมันไม่แคร์แต่ว่าเวลาที่หนูไปคิดในข้อสอบใหญ่ๆ เด็กก็จะต้องทำตัวส่วนให้ไม่ติดรากเองเพราะเด็กจะได้คำตอบ ดังนั้นเด็กก็คูณอะไรทั้งเศษและส่วนเนี่ย root สองส่วนสองเออ root สองส่วน root สองทั้งเศษและส่วนอ้าวได้เป็นอะไร ลบสอง square root สองส่วนด้วยสองเอาตัดกันได้อีกอ้าวก็กลายเป็นลบ square root สองนี่คือคำตอบ โอเคไหมอ่าถ้าใครพอที่จะถูกแล้ว เราก็ต้องลองดูว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะไอ้นี่ไปเรื่อยๆเด็กคาบหน้าสอบได้ไหม
โอ้โหแล้ว